อื้อหือ
อืม
อื
หวานฉ่ำมาก
ม อ้าว
ตัวเอง
อะไร
ทุเรียนอะ
แล้วทำไม
ไม่อยากกินแต่ว่านี่มีงบให้พันหนึ่ง
อยากกินก็ไปซื้อดิ หาให้งบพันหนึ่งซื้อทุเรียน
ให้หนึ่งพันบาทตัวเองไปเลือก
ไปเลือกว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนหนึ่งพันบาทใช่ไหมโอ้
คอยดู ใช่
โอเคไปลองเลย
ถ้าเกินตัวเองจ่ายเองนะ
เอ้าอหย่างวะ
มันเป็นไปไม่ได้เป๊ะอ่ะพันหนึ่งอ่ะ
เอาลองดูว่าพันหนึ่งจะได้เยอะแค่ไหน
ไปเลือกดูพันหนึ่งว่าจะได้เยอะแค่ไหน
เออ
แล้วสุกพอดีด้วยนะ
เออเออ นี่เหลืองแล้วเนี่ยเอ้ย
เอ อ อันเนี้ยสุกแต่อันเนี้ยมัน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 แทบจะเละแล้วเอาอันนี้ก็ได้
ฮะ เอาอะไรก็ได้ แล้วก็เอาลูกที่ แข็งกว่านี้ขึ้นมานิดนิดเดียวนะนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เอาเลยนะลูกหนึ่งนะ
อันนี้สี่โลเจ็ดอยู่ที่สี่โลเจ็ด
ครับ สี่จุดเจ็ด
อยู่ที่สองจุดหก
สองจุดหก เป็น ครับ
อยู่ที่พันสองร้อยยี่สิบสองบาท
มีงบให้หนึ่งพันบาทนะคะ ทุเรียนพันโลไอ้พันยี่สิบสองบาท ตัวเองจ่ายยี่สิบสองบาท
ฮะ
ตัวเองจ่ายยี่สิบสองบาท
อ๋อจ่ายยี่สิบสองบาทใช่ไหมหนึ่งพันยี่สิบสองบาท
ครับ
อ๋อ จัดไป
ค่ะ
เนี่ยนะครับได้แล้วนะครับทุเรียนหนึ่งพันยี่สิบสองบาทนะครับแต่ว่าหารถได้เหลือพันเดียวพอดีนะครับไปดูกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับไป let's go มาครับพี่น้องรุ่นกันนะครับว่าสิไลฟ์วันไหนครับนี่โอ้โห่ลูกใหญ่ๆเลยเอาเอาตัวเองแกะลูกเล็กลองดูอ่ะ
นี โห ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ อือหือ
โอ้โหพี่น้อง
โอ้โห หูลูกเนี้ยสุกน่ากินมาก
โอ้โห
อื ม
พูดไงเถอะวะ ป้าพี่น้องกินแบบอิ่มๆไปเลยครับนี่โอ้โหกินแบบไม่ต้องห่วงว่ามันจะเปลืองเลยนะครับนี่
อืม
หนาทุเรียนทั้งที่นะครับพี่น้องปีละครั้งนะครับป้าดอันนี้ก็ปอกว่าอะไรวะ
โอ้นี่สุกแบบ นี่ ถ้าพรุ่งนี้จะเละแล้วนะ อึ๊บ อืม
อือหือ
ผู้ใหญ่
ป๊าด อู้เนื้อยังแน่นเลยวะพี่น้องปอกว่าได้วะพิสูจน์วะ
ผิดสูตรหรือปอกไม่เป็น
พิสูจน์พิสูจน์ โอ้โห นี่ครับพี่น้องว่าผู้นี่ป๊าดพี่
อ๋อมันเป็นแมง
โอ้โห ป๊าดบอกไงเลยวะ อือ
อืม จะได้ อันนี้กินได้นะเนี่ย เป็นแมงนิดเดียว
อุ๊บไม่ใช่ล่ะยืมแน่มีดนะ โอ้โห
มันจะเละนะ
โอ้ อันนี้แกะยากพี่น้อง
อือหื
พี่โอ้บอกไงเลยป๊าด
อ อันนี้คือลูกเล็ก
อุ้ย
ลูกเล็กนะเนี่ย โอ้เสียดายของตัวเองปอกมาออกมาไม่สวย
มันมันปอกยากเนี่ยตัวเองลองลองลองมาแกะดู
อ
อือื
ม
อู้คู่นี้บอกยังไงเลยพี่น้องเอ้ยพี่ ป๊าดโถ อือหือ
อืม
เนื้อหนาๆอย่างนี้เลยป๊าดโถ อุ้ย นี่ครับพี่น้องอู้
อืม ปาดเอาเนื้อ
นี่
นี่
พี่อีกอันนึง
โอ้เหลืออีกเหรอ
เหลืออีกอู้ปาด อู้
และแล้วทุเรียน หนึ่งพัน บาท
นี่ครับพี่น้องปาด
ทุเรียน
ได้หลายแต่ว่าถาดใหญ่กินเข้าไปนะครับนี่ <laughs> กินเมื่ออะไรมาเนี่ย
นี่เสียดายอันนี้ก็กินได้เนี่ย
ไปกินเลยมาลองดูเอาภูไหนดีคนละภู
เมื่อกี้ตังขายพันหนึ่ง
ฮะ
ตังขายพันหนึ่ง
ตังเมียผัวเท่ <laughs> ตังเขาเราเท่อ่ะเอาภูไหนกินเลยกินเลยกินเลย
มาทุกคนนี่เอาภูนี้หวานๆ
มาครับพี่น้องแซ่บๆกันโอ้โหช่ำๆ
เป็น
นี่พี่น้องใหญ่ๆสิเลยนะครับโอ้โห
หวานฉ่ำมาก
ป้าง หวานจนแหกคอ
เนื้อมันสุกแบบละมุนพอดีอ่ะ
อืม
ไม่ไม่แข็งไม่กรอบนอกนุ่มในนะคะเนื้อละมุนพอดีมาก
ละมุนพอดี
แบบที่ชอบเลย
อืม
อืม
อืม อืม หอมจัง อืม โอเคครับพี่น้องนะครับเสียบหลายนะครับหวานแห้งแล้วก็อิ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันสีห่อนในกินหลายบ่ได้นะครับผลละท้องย่อยไปแล้วครับพี่น้องยังจะได้กินมาอีกนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกินไปหัวนะแซ่บเสย
ตังไม่ได้ออกอยากกินเยอะ
เอาเกินไปหัวนะ ยังวะ